สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อบ่สุขุสุคนนะที่เขามารับ
ไปไป ไป
ไอ้ยัง
ชม ให้แต่เปิดกล้องเลยสบายดีสบายดีทางไหน
อืมบ่ได้เบิ่ง สบายดี
อื้ออื้ออยู่ไปทางไหนอื้อสิพี่แหละ หาปู่บ่อื้อ
ย่างดู จึกตัก
ไปไปปืนปืนไปปืนปืนไปปืนไป
คานหาปู่เร็ว
ไป
มานะ
คานหาพ่อปู่เร็ว
นั่งที่ดินโอ้ยบ่มักนี่แหละ
อืม
บ่อยากไปใช่อีกคน
อืมสิคนเพื่องนี่นะปู่กับย่าคนเพื่องเขาไว้
งัวกิน
ไว้ให้งัวกินยามมันมันอึดหญ้าพี่น้องเอ้ย ขอกเฟือง พอได้ไว้ให้กินก็เหลือให้มันกินเนาะ
ปืนลูกปืน ไปดีพี่น้อง
โดย
คนเพื่อง เมื่อหลังเช้า
อืมเฮ็ดไปมื้อละน้อย
แรงมาอีกเธอน้อย ฮอด
ใครแต่มันล่มแน่เนาะ
มันล่มมันขาวขาวมันสิล่มเด้
อืม
อ่ะ
อู้แนมไปทางผู้พี่น้องทางดินน้องเนย
แล้วคือว่าว่ามันไข่ใหญ่ว่านเพื่องชมมันบ่เห็น
ก็ยังบ่ทันได้ไปเบิ่ง
ไข่แล้ว
มื้อนี้
เรื่องเกี่ยว
เอามาเอามาเอามา
โอ้เบิ่งไกลๆพี่น้อง
พอดิ พอดิ
แปลนบ่ได้ได้บ่น้องเนยสิอยู่
นี่ตัวหนึ่งแล้วอยู่นะฮะไปชอบ
อ้าวอ้าวไปไปซ่อนกัน
ไปพ่อผมเที่ยวเที่ยว
นี่พี่น้อง ดินน้องเนยทางนั้น
อุ้ยหัวควรเปล่า
ซ่อนทั้ง
เฮ้ยหัว
แปลนหมดแล้วเขาเฮ็ดไอ้สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งบัดพู้นแหละ ฉันก็ตอนแลงพี่น้อง
เป็นยังหาทางวะ
เอ๊ะเอ๊ะยับไปมันแดดนะยับเข้ามา
ไปห้องไป
มันแดดนะมาพี่ครับ
หาปูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
มามามันแดดนะ
เดี๋ยวดูมันสิมาเนี่ย
มาพี่มาแดด
อันนี้ล่อแล้วเอาใบใหม่ผู้
แดด
เอาไม่โลเอา
แดดแดด
อันนี้อันนี้
นั่นน่ะเอาน้ำยาเร็ว
โอ้ย อันนี้
น่ะแต่มีแนวล่อป้าโถหยาแปบไปเลย
อันนี้
หลายโลกว่ะเต็มส่ง
พี่พี่เอาพี่พี่เอาพี่
เต็มส่ง
ไปไปนั่งใหม่น้ำปูไป
ไป
ไปมา มาพี่
ยึกยึกยึก เออย่างบุรักข้านเอาว่ะ
ลุย ปัดปัด อะไรเป็นไง
อ่ะ ทำกูจะบ้านมันได
อืม
กูพยายามที่ได้
ปัดทางนี้
อืมเออปัดเอานี่นี่นี่ยังนี่ยังนี่
บ้านมันหยาน่ะ ตรงแก่จับ
เอายางบ่เป็นไปยางเป็นก็สิไข้แน่อีดอก
ยังนี่โอ้
เครื่องจับ
ย่างบ่เป็นมีแต่คาน เออ มีแต่เออเออเออสี่ไป
ข้านย่าง
อืม ลมหนาวพี่น้องเอ้ย
ลงข้านก็ย่างได้
ทั้งผ่านบ่ ผ่านย่างบ่
จักหน่อยดอกสะแบงแล้วนี่
อืม
อีกเดือนสองประมาณเดือนสองตอนนี้ใบกำลังหล่น เรื่องหน้าน้องเนยก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้มา บ่แน่อาจจะเป็นมื้ออื่นเนาะนะ
เออ
สิได้เว้ากัน จ้างม้างลงแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาไปให้ให้
เขาม้างเขาบ่ม้างเลย
หนังเก่าโอ้ยค่ะ
เราต้องได้จ้างม้างให้เขา
แล้วแล้วเป็นไร
หมวกทะลุกมึงน่ะ
ลงไปอีกเลย
บ่อยู่มือลง
อยู่ในบ่อนเก่าหั้นแหล้ว ผูกไม้บักใหญ่มันก็ยกขึ้นได้
เออแตนอยู่นะใช่นี่ มีห้างแตนนั่นนี่บ่คือมีแมงกิน อันนี้
เอาไปโพเอาไปโพ
นี่นี่เอาไปโคใหญ่นี่ลูก
อยู่ห่มโพแล้วเย็น
ปึ๊บ
ไปมันสิพงเลยดิ งาขึ้นเบิดแล้ว ทางออก
อืม
งัวเขาบ่งัวเขาก็ได้
เฮา
ลักษณะมัน บ่แม่นออกก็มีแล้วบ่ฮะ
อย่ามัน
มันตามมันออก
มันออกไปได้นะ
ไม่ออกนะ
มันออกนะ
ไปดอก นะ
น้ำมันยังหลายอยู่
เออ
มันคือหน้าบ่จักไปหน้ามันบ่
เออขึ้นมาก็ขึ้นมาเนาะ
อืม
ถ้าแม่นถ่ายเข้ามากนะเขาบ่มากเลยพอเนาะ
บ่บ่ คันเลยได้คือสิคันว่าเพิ่นมากมากก็คือยังเห็นอยู่ว่ะเห็นแต่อีซ่านี่จีบ
แม่ย่าจนฝันพี่น้องเอ้ย
เก่าอะลงไป
พ่อใหญ่น้องเนยก็หนีแบบไปแต่เมื่อวานนี่บ่เห็นมา กลับเมื่อบ้านแล้วแหละพ่อใหญ่น้องเนยก็ได้ เขาบ่ม้างดอกคันเฮาแต่คันจ้างให้น่ะม้าง
เออ หาเหลี่ยมหาได้
ไป
เว้าความจริงเขาเขาเขาก็บ่อยากย้ายออกดอกเนาะแม่เนาะ คันบ่อีหลีอีหลอนะ
ว่าย
จนว่าเราจ้ำจี้บ่ยาบ่เซาเขาจั่งอันนั้น คันมันเว้าอันนี้ก็อย่าแล้วก็เขาก็อย่าคือกัน
ไป อืม
อันนี้บ่ได้
เออเราเชื่ออยู่เขากับบุชนนะ
อือ
เรื่องนี้นะ โอ้
จั่งใดก็ต้องได้ออกแล้วอะ
แล้วเฮาก็จะให้ออกนี่ติมันถี่เฮา
อยู่มาห้าปีแล้วเนาะ
ห้อมดีแล้วกล้วยก็ได้
เออเออ
งัวก็มัน
ก็ตกลงกับจ้าง
เลี้ยงงาม อ่ะมันชอบ
เออ
ผู้สิอันผู้สิม้างลงก็มีอยู่พ่อใหญ่ที่ เห็นหมู่ในคลิปเราเมื่อวานนี้เด้พ่อใหญ่ลำชื่อเลาชื่อลำ
เอออย่างนั้นสิมากกว่า
อืม
เราบอก
อืม เพิ่นว่าสิจ้างแล้วบอกเด้อเพิ่นว่า
เนี่ย
จ้างอยู่ดอกว่ะ
ย่างอยู่แล้วให้มากไปน่ะ มองไปหอดมอง
ร่ำมาแล้วไปคุยกันสักทีเลย คุยกันยังสิ เดี๋ยวตะกี้เพิ่นเมื่อรับเพิ่นคิวบาด
เมื่อ
คุยกันน่ะสองคนอยู่เนาะเฮ้ย เอียง
เลาเมื่อแล้วพ่อใหญ่น้องเนยน่ะ
เนี่ยคือว่าในเรื่องอะไรถึงเมื่อ
บ่เห็น
แต่ละวัน
เมื่อเพิ่นมาเห็นเขา
อืม
ก็เลาสิเมื่อนี่แม่ใหญ่แตนเพิ่นไปหาเลาแหน่
เออ
อันนั้นก็โอ้ย เว้ากับ
อ้ายคือเขาได้เสียใส่แล้วมึงนะเฮ็ดกูบาปแล้ว
อืม เบิ่งเรื่องให้ทางหลัง
แม่ใหญ่น้องเนยก็เป็นเรื่องของเขาเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าแต่ต่อเฮา
เออว่าฟื้นเออ
อ่ะ เขา
เรียกว่าอยู่น้ำกันยังว่าแง่หมด
อื้อแล้วก็รู้อยู่น่ะมื้อนี้เราไปทางให้
อาบน้ำก็หา
เพิ่นบ่เอาเพิ่นอยากเล่นขี้ดิน น่ะถอดเอาอีกแหละ
นี่
โอ้คือมากินน้ำเลย ไปก่อนเด้อ เอาน้ำ
น้ำมันมีตินะ
โอ้น้ำเบิดเลย
อ่า
เบิดเลยน้ำน้อยเดียวมันบ่อิ่มแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ใช่ครับ
บ่ใส่
ใช่ครับ เนาะ
สิฮอดปีแล้วเด้อป้าลุงเอ้ย <laughs> ยังบ่ทันย่างฮอดปีกะ ใส่ถุงตีนพุ่นน่ะ ถุงเท้า ไก่ว่ามันเข้าไปไข่บ่นี่
ใช่เป็นเครื่องผมหมด
ข้าแต่หมาบ่เห็นคันหมาเห็นก็พอแห้งอีกหมานั่นก็ น่ะมักโพนี่ตกที่หัวงัวมักมักได้มักโพนี่ อืมฝากโพนี่ก็มีกาฝากคือกันเนาะ มีเนาะพี่น้องนี่กาฝากออกมาหมากโพกำลังสุกนี่หมากโพ บ่มักดำๆสุกโอ้ยมันสุกหลายแล้วมันจนห่วยเลยนี่ตะกี้แห้งดกกว่านี้ หล่นลงมางัวกิน
มาว่า
เอาสีหวานๆหน่อย
ว่าว่า
นี่งัวมาเลยชี้ดูใช้งัวอยู่ใช้ น่ะใช้ชี้มัน ไล่มาเร็วไล่งัวเร็ว
อืม
ไล่งัว
อืม
ให้งัวดูให้งัว
อืม
ให้งัวดูลูก
อืม
ให้มาดูงัวน่ะ อืม
อืม อืม อืม
เออใบมันก็กินเนาะ
อ่ากินแล้วไป
แต่แม่นเราบ่มาเลยจักไผสิปลูกให้เพิ่นได้บัดนี้ จะแม่น พ่อใหญ่น้องเนยนี่กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย อืมกลับไปบ่อนเราอยู่แล้วไปแต่เมื่อวานตอนเช้าเมื่อวาน แม่น้องเนยวะน่ะ
อยากมากินใบโพ
แม่น้องเนยพี่น้องก็อยากเห็น นี่แหละแม่น้องเนย
อืม หัวหน่อยเนาะ อืม เอ้
หามงัวน้อยหามแทงงัวบักหามเด้ อืม
น้องดอก
โถสี่ลงไปทางไหน แต่มาหามใส่ดินหน่อยเลยเด้ ดินหน่อยเลยทางไหน
โอ้ยเดี๋ยวลงแล้ว หัวนะ
เอองัว
อืม
อัมโบเด้อัมโบเด้
อืม
เอาอัมโบดู อืม
อืม
เห็นงัว
ลงผม มาแล้วเพิ่น อู้หัวลง อืมอ่ากินเปลือง
พามันขึ้นเมืองกันมา